สนับสนุนโดย AIA คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง AIA EGCO เราให้คุณมากกว่าแสงสว่าง มหาวิทยาลัยรามคำแหง แหล่งความรู้สู่ความก้าวหน้า เพิ่มโอกาสทางการศึกษาเป็นตลาดวิทยาของปวงชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
วัดปฏิบัตินะคะของพระนะคะในศรีลังกาดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนของไทยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไปดูกันในรายละเอียดเนี่ยแตกต่างกันใช่ไหมคะกับของไทย
อ๋อแน่นอนที่สุดนะครับพระไทยกับ ศรีลังกามีความแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับอย่างเช่นในเรื่องของทางปฏิบัติเนี่ยจะเห็นว่าพระศรีลังกาเนี่ยเป็นนักปฏิรูปนักต่อสู้เพื่อสังคมนะครับแล้วก็ เข้าใจปัญหาสังคมดีมากนะครับจนกระทั่งบางคนนี่ทนไม่ได้ต้องออกมาเล่นการเมืองเลยนะครับมีการตั้งพรรคแล้วก็ในขณะนี้เนี่ย พระของพระสงฆ์ในศรีลังกาเนี่ยได้ถึง8ที่นั่งนะครับในรัฐบาล ชุดปัจจุบันของประธานาธิบดีมหินทรานะครับราชาปักษาเนี่ยนะครับซึ่งทำให้เห็นว่า บทบาทของพระเนี่ยทางการเมืองค่อนข้างสูงมากนะครับ
พระชื่อราชวัตเตวัปปะเป็นผู้สมัคร ผู้ว่าการเมืองโคลัมโบเบอร์ที่ 37 แห่งพรรคชาติกาเฮระอุรุมยะ แผ่นโฆษณาของพรรคการเมืองพระ โดยใช้ท่านโสมาเป็นโลโก้ พระเขาเล่นการเมืองมานานแล้ว และยิ่งมาอยู่ในช่วงหลังที่ โดนโปรตุเกสโดนฮอลันดาโดนอังกฤษครอบงำ คณะสงฆ์ยิ่งมีอำนาจมากขึ้น เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ย ข้าราชการต่างตกเป็นเบี้ยล่างของพวกอาณานิคมหมด มีเอกเทศอยู่กลุ่มเดียวคือคณะสงฆ์ ฉะนั้นคณะสงฆ์นี่ทำหน้าที่ เป็นตัวแอนตี้พวกอาณานิคมได้ดีที่สุด เพราะว่าเป็นตัวลอยไม่มีอะไรมาครอบงำได้ ฉะนั้นบทบาททางด้านนี้พระจึงนำมาตลอดเรื่อยๆพอมาถึงยุคประกาศเอกราชเขาก็พยายามที่จะ ดึงพระออกจากการเมืองไม่ให้ยุ่งกับทางสังคม แต่ว่าทางสังคมเนี่ยทิ้งพระไม่ได้ เพราะพระยังจำเป็นต้องมีอยู่ เมื่อเหตุผลเป็นเช่นนั้นก็จำเป็นต้องบรรจุพระเป็นประชาชนคนหนึ่งในสังคมศรีลังกา
พระศรีลังกาก็จะลงไปเล่นการเมืองได้ ไปสมัครรับเลือกตั้งได้ไป ลงคะแนนได้ เพราะว่าศรีลังกานั้นพระเขามีบทบาทมาตลอด อันนี้ในส่วนของสังคมทีนี้ในส่วนของกฎหมายก็ พระศรีลังกาเขาถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งในศรีลังกาเมื่อกฎหมายให้สิทธิ์ในการลงเลือกตั้ง กฎหมายให้สิทธิ์ในการลงคะแนน เหมือนประชาชนทั่วไปเขาก็คิดว่าเขาเป็นประชาชนคนหนึ่ง เขาลงมาเล่นการเมืองได้แต่ในส่วนของธรรมวินัยแล้วเขาก็ มีข้ออ้างได้เหมือนกันเขาบอกว่าพระเจ้าประกาศศาสนาว่าให้ พระนี่ไป ช่วยเหลือจาริกไปเพื่อ ประโยชน์และความสุขแก่มหาชนใช่ไหมเจริญพรทีนี้เขาก็เอาว่าการที่จะทำให้มหาชนมีความสุขมันจะต้องมีความเป็นธรรมความยุติธรรมในเรื่องของการเฉลี่ยทรัพยากรการจัดสังคมอะไรต่างๆเขาก็อ้างถึงแล้วเขาก็มาทำเรื่องนี้ได้เจริญพรแต่ว่าในส่วนของวินัยจริงก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าพระ ให้พระลงมาเล่นค่อนข้างจะไม่ชอบด้วยถ้าพระลงมาเล่นถ้ามองตามธรรมวินัยแล้วไม่มีในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเจริญพร เพราะว่าพระที่ชนะเลือกตั้งส่วนมากก็เป็นพระนักเทศ มีชื่อเสียงในเรื่องของการเทศเจริญพรเพราะฉะนั้นเวลา ไป ทำกิจกรรมทางการเมืองเขาก็อาศัยหลักของศาสนานี่แหละ พูดเรื่องศาสนาก่อนแล้วก็มาพูดเรื่องการเมือง รัฐบาลศรีลังกาให้ความสำคัญแก่พุทธศาสนา ค่อนข้างมาก เพราะมีผลกับรัฐบาลเองด้วย อย่างเช่นถ้ารัฐบาลไหนไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนพุทธศาสนาเนี่ย เวลาลงเลือกตั้งก็จะแพ้เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ ลงเลือกตั้งก็ต้องแสดงบทบาทให้ประชาชนเห็นว่า เขา ศรัทธาต่อพุทธศาสนาเขาสนับสนุนพระพุทธศาสนาต้องไปหาพระผู้ใหญ่ หัวหน้าพรรคการเมืองต้องไปหาพระผู้ใหญ่ ไปกราบพระผู้ใหญ่เอาของไปถวายไปแสดงว่า เขา สนใจศาสนาเพราะฉะนั้นเวลาลงเลือกตั้งเนี่ยประชาชนก็จะสนับสนุนเมื่อสนับสนุนเนี่ย เขาก็ต้อง เห็นความสำคัญของประชาชนถ้าไม่อย่างนั้นเวลาลงเลือกตั้งสมัยหน้าเขาก็แพ้อีก คนไทยมาศรีลังกาหรือไปอินเดียก็ดีเนี่ย ก็จะไปดูสองสิ่ง สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องหลักฐานทางพุทธศาสนา อย่างที่สองที่มาดูก็คือเรื่องของ กิจกรรมพุทธศาสนาในศรีลังกาเจริญพร
แล้วที่ศรีลังกาล่ะคะคนไทยเยอะไหมคะ
ที่ศรีลังกาคนไทยมีน้อยอยู่ เพราะว่าโอกาสที่คนไทยจะไปลงทุนในศรีลังกาเนี่ย เรียกว่ามีแต่พวกกลุ่มที่ ไปซื้อเพชรพลอย คนที่เข้าไปในศรีลังกาส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนที่ไปศึกษาพระพุทธศาสนา
ส่วนคนไทยเนี่ยนะคะที่ไปที่ศรีลังกาก็มีจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าบ้างเนี่ยก็จะไปเป็นทางผ่านเฉยๆที่จะไปต่อที่มาลดีฟนะคะ หรือว่าอาจจะไปทำธุรกิจอะไรบ้างเกี่ยวกับเพชรพลอย ลองไปฟังท่านทูตนะคะที่อยู่ที่ศรีลังกากันดูค่ะว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไปทำอะไรกันที่ศรีลังกาค่ะ
ประมาณ 30-40 ปีแล้วนะครับหลังนี้นานฮะ แต่ทีนี้เมื่อคนไทยยังมีความไว้เนื้อเชื่อใจในการที่จะมาลงทุนในประเทศศรีลังกาค่อนข้างต่ำเพราะว่า เราเรื่องของ ค่าครองชีพ รายได้ของเขาค่อนข้างต่ำการหาตลาดที่ศรีลังกาเป็นสิ่งที่นักลงทุนไทยไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับ
แล้วมีบริษัทไทยมาลงทุนไหม
มีในกิจการทางด้านการก่อสร้าง
อ๋อเหรอครับ
นะครับกับการก่อสร้างทำ
แล้วนอกจากนั้นมี
นอกจากนั้นก็มีเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นส่วนใหญ่
อ๋อไม่มี
แล้ว ในกิจการเกี่ยวกับการบริการนะครับมีการทำร้านอาหารมีอะไรทำนองนี้
ตอนนี้ผมมาถึงร้านอาหารไทยซีโนนะครับ เป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดเป็นหนึ่งใน3ร้านของประเทศศรีลังกานะครับ
รสชาติที่นี่จะกินคล้ายๆคนไทย
และอาหารอะไรที่คนศรีลังกาชอบกินมาก
ก็จะมีต้มยำ ปลานึ่งมะนาวปูผัดผงกะหรี่อะไรเงี้ย
อ๋อ พี่ทำอยู่ในครัวนี้ประมาณ6ปีแล้ว
จ้ะ
เหรอฮะอ๋อแล้ว6ปีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมีลูกมือที่เข้ามาช่วย
ก็มีคนนี้เขาเก่งค่ะเป็นมือรอง
เหรอฮะอ๋ออ๋อ
คือเวลาเรากลับเมืองไทยอะไรเงี้ยน้องคนนี้เขาก็จะทำแทนเราได้เขาจะรู้จักทุกอย่างกับ
อ๋อ Chandana, how many years you have been cooking Thai food?
5 ปี
5 years. Which Thai food that you think is the most difficult to cook?
Soup is tom yum.
อ๋อต้มยำอ๋อ I see ต้มยำได้ข่าวว่าในศรีลังกาเนี่ยมีร้านอาหารไทยเพียง3แห่งเท่านั้นเองทำไม ถึงมีน้อยอย่างนี้มันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ เป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะ
ประเทศเล็กๆน่ะ คิดว่าคง เขาคงไม่กล้าลงทุนกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอยู่ๆเนี่ยจึงมาอยู่ ที่ศรีลังกามาทำอาหาร
ก็มีเพื่อนค่ะก็แนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมาดูพอมาอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นค่ะเพราะประเทศเขาแบบเหมือนแบบอยู่ไกลกับพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ อยู่แล้วสบายใจแล้วเราก็เลยอยู่เรื่อยๆมา
แล้วร้านอาหารที่คุณกวีไปเจ้าของเป็นคนไทยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้เป็นฮะเป็นคนศรีลังกานะครับแล้วก็จ้างคนครัวนะครับเป็น เชฟคนไทยนะครับเพียงคนเดียวแล้วก็ทำทุกอย่างดูแลอาหารวันต่อวันนะครับแล้วก็มีลูกมือช่วยอยู่ 7-8 คนนะซึ่งเป็นเด็กๆนะครับ
ไทยกับศรีลังกาก็มีความสัมพันธ์กันมายาวนานนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของพุทธศาสนาแต่นอกเหนือจากพุทธศาสนาแล้วก็ยังมีมิติอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือหรือว่าการแข่งขันกันช่วงหน้าค่ะกลับมาฟังนะคะว่าแล้วไทยกับศรีลังกาณขณะนี้เลยมีอะไรบ้างในประเด็นที่เราร่วมมือกันแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะในประเด็นที่เรากำลังแข่งขันกันค่ะสักครู่ค่ะ